เย่เย่เย่เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเพื่อนๆชาวเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยทุกคน โอ้โหซินเจียนยุอีซินี่หัวใจนะครับ โอ้สุดจีนมาแล้ว ใช่ครับ เราอยู่ในภาษานี้เรียบร้อย เรามาทำอีเวนต์ Don't Sell Paint Bot กันนะครับใช่แล้วบอททาสีไม่ขายนั่นเอง ที่มาพร้อมกับ ป้ายไม่ขายแบบรุ่นดั้งเดิม ใช่ครับ แต่ป้ายไม่ขายรุ่นดั้งเดิมดีกว่านะแบบขายไม่ออกเลยอะแบบขายไม่ได้ ไม่ให้ขาย ใครจะซื้อก็ไม่ให้ซื้อ เรามาทำกันเลยครับ อย่าลืมรับอีเวนต์กันด้วยนะครับ อีเวนต์ login เป็นไงครับปิดเอวากันหรือยังไงกันบ้างละเอวา นี่เป็นไง ผมผ่านแล้วหนึ่งอ่ะใครอยากทำทำเลยครับ ผมอยากได้นะครับ ไม่ใช่ไม่อยากได้ แต่ไม่ไหวกับราคาเติม และตัวธรรมดาน้องก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก เอ๊ะ เราทำอะไรวะ เว้นนี่ไป เราไม่ต้องบ่นนะครับชนะในคลิปบ่น เขาขอหน่อยเหอะ โอ้โห ได้สุ่มแบบรวดเร็วไหม ว่าได้เป็นภาษาแน่เลย เอ้ย โอ้โห มาพร้อมกันเลยอย่างเงี้ย คือแบบพร้อมแล้วผสมสี ใช้แค่8เองนะครับรอบนี้ แต่ดีอีเวนต์ใช้น้อยแล้วเนอะ ก็ดีเหมือนกัน พอมันให้ใช้กับตัวละครเยอะไงล่ะ ตัวละคร เฮ้ย แสงออก ไอเอสครับ ไม่ใช่จี้ <laughs> นี่เราเร่งได้ไหม มันมีแบบกดทีเดียวทุกอันเลยไหมครับ คุยกันไปเรื่อย น้องเอวาอยากเล่นมากเลยอ่ะ เจมใจร้ายจัง ช่วงนี้จะบ่นแต่เรื่องเอวานะครับ คนดูคลิปตัวนี้ก็คงทำเอวากันหมดแล้วแหละ ใช่สิ น้องแพงมากเลยอ่ะ เราต้องคอยดูครับว่าเนี่ยแสงนี้ไหม แสงนี้ไม่มี A แน่เลย ไม่มี A บวก เห็นไหม คอยดูครับ ไม่มี A บวกเงี้ย อ้าว มีได้ไงวะ อ้าว มีอีเวนต์ด้วย เราคอยดูครับว่ามันต่างกันยังไง เมื่อกี้เลยนี่ก็มีแสงเหรอ เออเว้ย นี่ก็มี A บวกแล้วดิ อ้าว แต่มันแยกไม่ได้ใช่ไหม A บวกกับ A ธรรมดาเนี่ย ดูตั้งนานไม่มี A บวก โอ้โหมาเป็น S ไอ้เงี้ย S ออกไปแล้ว มีชื่อเราขึ้นไหมเนี่ย ไม่มีเลย A บวก S A S อีกแล้ว หมดไปแล้ว1,000ครับได้มาเท่าไหร่ได้มา2เหรอ ก็ไม่แย่นะครับ 1,000 ได้2อะไร 4,000 4,000 ปิด ขอ 2,000 ปิดได้ไหมครับไม่อยากใช้เพชรเยอะ ลืมขายเลย พอดีเข้าเกมมาก็สุ่มเลยอะครับ เย้ยเอ้ยลืมเลยต้องเอา A ด้วยเนี่ย มาแล้วครับ A มาเต็มเลย มาทุกตาก็ดีนะครับ น้อยเราสุ่มไปแล้วดูมันได้อะไรบ้าง A บวก A บวก เรามี2กันใช่ไหม จะหาที่3กันครับ เย้ เย้ มาแน่ ขอ A ธรรมดาอันนี้ ไม่มาแล้ว เฮ้ยมาแน่โอ้โหไม่มา หมดไป 2,000 แล้วนะ ทีนี้อย่าเกิน 4,000 เลยขอ ทีนี้อย่าเกิน 4,000 เลยขอ ดูจิเราไปเช็คประชากรจีนครับ มี2จริงด้วยเปิดได้ดีไหมเนี่ย นี่วันนี้ก็ได้มีธนูอาคีด้วยนะครับเป็นไงอยากได้ไหมธนูอาคี ของแรนะครับ ไม่เคยเล ผมปิดในเว้นด้วยทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้ <laughs> เฮ้ยหรือว่าเมื่อกี้แปลว่ามีเมตาให้ใช้หรือเปล่า กลับมาอย่างเงี้ย ให้น้องเอวาใช้หรือเปล่าแบบสร้างแลนแล้วทอยต่อ ไอ้ผมว่าล้างไม่ดีเลยวะ ใครเคลียร์จี้หมดกันดีกว่า ขายให้หมด ขายให้หมด ตัวเอาตัวนี่ลูเบล ลูเบลอยากทาสีไหม ไม่อยากก็ต้องอยากครับ บังคับ ไอ้แสงหายหมดแล้วแพ็คนี้ ไม่มาไปแล้วนะ ไป เป็นภาษากันบ้างครับ ไทยไหม ไปไทยสักที เปา เอ้ยอัพเลยวะ เปล่าครับเล่นภาษาจีนนานเลยไม่ได้เปลี่ยนไทยสักที อย่าค้างนานครับคนดูรออยู่ คนดูกดคอ5 วิเลยครับ ไปต่อ มาไทยถึงก็ได้เลย มาไทยก็ได้เลย โอ้โห แสงขนาดนี้เอาเอสไปเลยไหม เปลี่ยนตัวดีกว่าครับ ประกาศอะไรไม่เอา มีเมียนจุ่มเนี่ย มีเมียนอยู่ไหนวะ เอ้ย เอ้ย ไอ้ เอานาเดีย นาเดียตาปือ นาเดียง่วง โอ้โห มาเป็นเอสเลยอะ เอ้ย เมื่อกี้ออกดีอยู่เลยไปไหนหมดแล้ววะ เริ่มไม่ดีแล้วครับ ถ้าไม่ดีอีกแล้ว รางไม่ดีอีกแล้ว ที่เครื่องรางมาไม่ดีซะแล้ว ว่างานนี้ยุ่ง เฮ้ย ลืมกินข้าวเลยเนี่ย วันไหนมีอีเวนต์ลืมกินข้าวทุกทีเลยครับ ถึงอีเวนต์นี้จะมาให้นาน ให้ทำนานแล้วก็เถอะ พอดีชอบทำในเวนต์นะครับ แต่ทำในเวนต์ก็หมดไปเยอะนะ <laughs> หัดทำนอกเว้นบ้างแล้วปะ โอ้โห มาเป็นเอสอีกแก เฮ้ย ลางไม่ดีเลยว่ะ พักดีปะเนี่ย บอกก่อนไหม ไม่ต้องเอา A ไม่ต้องเอา A มาเอา A บวกครับ ขอเสียงเฟี้ยวเปี้ยว เรามี 20,000 เป๊ะนะครับ ตอนนี้หมดไป 3,000 แล้วอะ 2,000 กว่าแล้ว 2,000 ได้ 2 A บวก ให้หมด 8,000 ก็ไม่ได้นะครับ เรามาสุ่มกันตัวละครละแพ็ค ตัวนี้ไม่ได้ครับ นาเดียไม่ไหวแล้ว เนี่ยตาโตเลย นี่ ให้เจ๊แมมไปทำ ไป อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้ย โอ้โห A1 เต็มเต็ม ที่ A1 สิ A ธรรมดา นี่ไงมีเมียน เฮ้ย อย่ามาหลอกกัน ไหนอะชื่อ รออะไรอะ ต้องดีใจครับได้ A เนี่ย ไม่ต้องดีใจหรอกนะ โอ้โห แสบตาเลยแสงเมื่อกี้ เฮ้ย ว่าไม่ใช่แล้วว่ะ ได้ครับอันนี้รอบนี้ได้ชื่อขึ้น รอบนี้ได้เอสครับ มาแล้วมาแล้ว ไฟมา ไปถึงไฟเผาเพชรเราหมดเกลี้ยงเลย หมดไป 3,000 แล้วนะครับ อย่าเกิน 4,000 ดิ อะไรวะ พออุตส่าห์มีแสง รีบปิดรีบไปกินข้าวกันครับโอ้โห ดูสินะเขาได้อะไรกันแล้วนะ อ๋อ อ๋อ จีนไหมครับเฮ้ยเออว่าวันนี้มันจีน ต้องเล่นเซิร์ฟจีนสิ ซินเจียงยู่อี จีนต้องออกแล้วล่ะนี่เฮา ขอหน่อยครับ <sighs> ดมมาดมแล้วครับเครียด เต็งท้อ โดนไป 3,000 แล้วนะครับ 4,000 แล้วสิเนี่ยจะ 4,000 แล้วครับ ขอปิดเถอะ พันเดียวจบอะ พันเดียวจบ <sighs> โอ๊ยโอ้โห ชื่อ ไม่ขึ้นเลย ขึ้นดีเลย์ เฮ้ยได้ สุดยอด เฮ้ย โบปิดพันนี้แหละ พันนี้แหละ2อันมา2อันติดเลย เออ เออ มาดิ มาดีโอ้โหเลยลัคกี้เต็มเลย ดูดิมีเท่าไหร่แล้วไม่ได้นับเลยครับแต่รู้มารัวๆเฮ้ยขาดอันเดียว นี่ กดผิด เอ้ยผิดหล่นไปหมดแล้วครับ หมดเลยว่าปิดแล้ว มันต้องอยู่ในนี้แหละไอ้10อันเนี้ย มันต้องอยู่ในนี้แหละ โหดูเพชรดิครับ 4,000 ถ้วนนะครับตอนเนี้ยใช้ไปอ่ะ 4,000 ถ้วน ถ้าได้ A บวกอันเดียวเราจะพักแล้วนะครับ เพราะถือว่าเราปิดแล้ว เดี๋ยวเรารับของฟรีเอา ล็อกอิน เออ ขาดกี่วันเนี่ย หมดวันที่4 วันนี้วันที่1 Oh no เอาวันที่2เหรอ วันที่1นี่หว่า วันนี้วันที่1 มันก็ต้องแจกฟรีตั้ง 2-3 อันนะเนาะ ใช่ไหม มันต้องแจกนะครับ เราบังคับแจก ไป ขาดได้แค่อันเดียวเอง A บวก อัพลูกเต๋ามีไหมเนี่ย ลูกเต๋าอะ ฮะ ลูกเต๋าตรุษจีนน่ะ จะเอาลูกเต๋าลูกเสือ เฮ้ย โอ้ เจม เจม เพชรไม่กลมเลย ปิดซะแล้ว ยังอีกเหรอ ปิดซะแล้ว ยังอีกเหรอ เนี่ย ภาษาจีนได้จริงๆด้วย อย่าลืมไปสุ่มที่ตรุษจีนนะครับ ตอนนี้มันตรุษจีน เฮ้ย เฮ้ย หมดอีก1,000ก็ไม่เอานะ เฮ้ย 1,000ก็ไม่เอานะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ จีเต็มเลย หมดอีก1,000ก็ไม่เอานะ ไม่เกิน เกิน นั่น นั่น เอ ครบแล้วนั่น ปิด เอ ปิดแล้ว อีก1,000ก็ไม่เอานะ เฮ้ย เฮ้ย เกิน แกล้งกันวะเนี่ย เฮ้ย 4,000 ถ้วนไม่ได้เหรอ เอ บวกมา เรียบร้อย นี่มี เอ ไหม มี แต่ไม่มีเว้น มันต่างกันไหม ต้องดูสปริงไหม โอ้โห นิ่งไง ไอ้ดูตั้งนาน ไอ้ตรงนี้มี เอ บวก แต่ไม่ใช่ของเว้น <laughs> เฮ้ย เฮ้ย หมดอีก1,000หา เอ บวกอันเดียวนะ เกินไปเปล่า อมดาวมีขายปะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โห แพ็คเต็มไปหมดเลยเว้ย โอ้ อย่า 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 อย่ามา อย่ามา อย่า เอ้ย เอ้ย อย่าลืมไปส่งเชิญเพื่อนด้วยนะครับ มันรีเหรอ ไหนชื่ออะ ชื่ออยู่ไหน จบ ชื่อเราขึ้นแล้ว เย้ ปิดที่ 5,000 เป๊ะๆ 5,050 5,050 ใช่ไหม หาไอโบท้าย 1,100 อะทุกคน อย่างเวอร์เลย ก็ปิเป็นที่เรียบร้อย กดใจเย็นนะครับ รอบที่2ไม่เท่าไหร่ รอบที่3ป้ายไม่ขายเวอร์ชันเก่า เนี่ย เมื่อถ้าป้ายไม่ขายเนี่ยเราไปหาซื้อใน35ได้ครับ ไม่ต้องไปสุ่ม ไม่ต้องไปเอาเลยนะครับตั้ง 3S อะ อ๋อ แต่มันใช้เงินนะเนาะ 35 บาท แต่ผมก็ไม่ได้นะ มันมาตอนปีใหม่ครับ อยู่ในแพ็ค 35 บาท ผมล่อไปเกือบ 300 ไม่ได้ โง่จริงๆไงกู ไม่โง่หรอกครับ เรื่องดวงมันไม่เข้าใครออกใคร เอาไปเลย อ๋อโห 29% ป้องกัน เรามาลุ้นนี้กันไหมครับ อยากได้อะไรครับ ไทเทอยู่แล้วสิครับ ที่ที่เราสำคัญที่สุดในนี้คือไทเทครับ สุ่มซะเลย เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ เปล่า เราเลขได้ บอกทำไมวะ 100 ใดด้วย วันที่4 มันแน่อยู่แล้วครับ มันแน่อยู่แล้วครับ ลุ้นดีกว่า ลุ้น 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 มันไม่เห็นจะมีแสงกับดาวพุ่งออกมาเลยอะ ในเอสบวกอะ โอ้ย บวกไทเทเนียม อ๋อ <laughs> ธนวคีได้ไหมของแรอะ เอ้ย มันแสงกันปกติเลยนะ โอ้ย บวกไทเทเนียม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ได้ของแถม พระเจ้า พระเจ้า อ๋อ โอ้โห โอ้โห ยังไงบ้างครับ รอบนี้ ถือว่ากำไรไหม กำไรสิครับ แต่ถามว่าเรามีอยู่แล้วไหม <laughs> ไม่มี มีแล้วไม่เป็นไรครับ แต่เมื่อไหร่จะให้ปลูกไอจีเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก น้อยแบบไม่ออกอะครับ ผมเจอเอวา ผมล่อเอวาไปตกเมืองผมในยัดฟองไปอะ แม่ง ไม่ออกเลย จนเบนบอร์ดเอวาออกหมดเนี่ย 2 อันเนี่ย พระเจ้าช่วย น่าไหมมันน่าไหมครับ น่าสิครับ น่าปลุกสักทีหนึ่งสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับทุกคน แล้วตรุษจีนนี้เป็นไงครับอย่าลืมเอาอั่งเปาไปซื้อของไอเจมนะครับ <laughs> เอาตังค์ไปเททิ้งอะ จริงสำหรับนี้ขอลาไปก่อนครับสำหรับความสุขในการสุ่มเกมเศรษฐีแล้วก็ขอให้ปิดมาถูกกว่า 5,000 นะครับ 5,000 นี่แพงมากทุกคนไปสุ่มภาษาจีนนะอย่าไปสุ่มภาษาอื่น วันนี้วันตรุษจีนนะก็ซินเจียนยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้ทุกคนมีความสุขกันเศรษฐีเกมเศรษฐีครับขอให้สุ่มได้ทุกคนครับ ขอสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นครับขอทุกคนมีความสุขครับบ๊ายบายแหมพูดเป็นแรปเปอร์ฟังทันกันไหมเนี่ย